ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พ้อกันอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งเป็ดคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ โอ้ ดอกหญ้าคืองามเด้อพี่น้อง เบิ่งดูพุ้น ดอกหญ้างามอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ ครับผม งามดีอยู่นะครับ ดอกหญ้านะครับผม ตะไคร้ก็ โอ้ สูงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มะละกอนะครับผม ผักสวนครัวนะครับ มะละกอเตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จะสุกแล้ว แต่ลูกบ่ค่อยงามนะครับผม เตี้ย เพียงแอวนี่ละพี่น้องครับ มาเบิ่งเป็ด มาอัปเดตนะครับผม อัปเดตคอกเป็ดนะครับ ฮึบ เสียงไก่ พี่น้องเด้อ อัปเดตคอกเป็ดนะครับผม เป็ดก็ยังอยู่คือเก่านะครับ บ่ได้เข้ามาน้ำแห้งแล้วพี่น้องเด้อ หนุ่มบิมเฮ็ดบ่อน้ำใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> ท่านผู้ใดจำได้นะครับ เฮ็ดบ่อน้ำใหม่นะครับ สงสัยเพิ่นบ่ได้เปิดน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวหนุ่มบิมก็จะไปเปิดน้ำนะครับ ปกติน้ำมันจะบ่แห้งนะครับผม นะครับ ปกติน้ำจะบ่แห้ง แล้วก็น้ำจะบ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพราะว่าหนุ่มบิมใส่เป็นน้ำหยดไว้นะครับผม นะครับ นี่สายต่อนะครับผม สายต่อตรงนี้เป็นสายน้ำหยดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หนุ่มบิมจะเฮ็ดเป็นสายน้ำหยดไว้นะครับ แต่เพิ่นอาจจะปิดน้ำไว้นะครับผม เดี๋ยวหนุ่มบิมจะไปเปิดใหม่นะครับ ผ้ายางปูเด้อพี่น้องเด้อ จักสิอยู่บ่อยู่นะครับผม ว่าฮอยตีน ฮอยเล็บเขาไอ้จิกนะครับผม เป็นฮู <laughs> ปองแจงแปงเลยนะครับผม หนุ่มบิมพับอยู่สามชั้นนะครับผม เป็นผ้ายาง พับทบไปทบมาสามชั้นนะพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับเบิ่งเป็ดกะ พู้น ขึ้นคอนโดพี่น้องเด้อเป็ดบ่อยู่ต่ำนะพี่น้องเด้อเป็ดนี่ มักอยู่ที่สูงคือกันเด้อพี่น้องเด้อพอปานกันกับไก่ นะครับผม อยู่ที่สูงคือกันเด้อพี่น้องเด้อพู้น <laughs> บ่แม่นอยู่แต่ดินเด้อพี่น้องเด้อเป็ดนี่ก็ได้ เฮ็ดไว้บ่ค่อยนอนนะครับอยู่ดิน นอนอยู่เทิงๆ นะครับผม คือไก่ นะครับ นอนอยู่ข้างบนคือไก่นี่แหละ นะครับ กำลังใหญ่นะครับผมชุดนี้ นะครับผม จะมีทอกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ชุดแรกนะครับผม ตัวนี้เป็นชุดแรก แต่ว่าตัวนี้ แม่พันธุ์ นะครับตัวนี้แม่พันธุ์ ตัวข้างๆเป็นลูกของเขาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หลายอยู่นะครับผมเป็ด ก็ขายไปขายได้ 4-5 ตัวแล้วนะครับผมขายเพื่อที่จะเอา เงินมาซื้อหัวอาหารนะครับผม ไม่จะเลี้ยงเขาเด้อพี่น้องเด้อ หัวอาหารก็แพงนะครับผม หัวอาหาร120เชคเด้อพี่น้องเด้อถ้าตีเป็นเงินไทยก็พัน สอบละพันนะครับผม นะครับแต่ว่าก็ขาย เป็ดชุด ตัวประมาณนี้นะครับผม ตัวใหญ่ ตัวผู้120เชเกลนะครับผม ตัวแม่ นะครับตัวแม่100เชเกลนะครับผม นะครับก็ขายไปตามหัวอาหารนะครับผม หัวอาหารแพงก็ขายตามแพงนะพี่น้องเด้อหัวอาหารถูกก็ขายตามหัวอาหารมันถูก <laughs> นะครับ เด้อพี่น้อง นะครับเป็ดเดี๋ยวน้องบีไปเปิดน้ำก่อนนะครับผม นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมบีไปเปิดน้ำก่อน นะครับ นะครับผม <coughs> น้องบีเปิดน้ำไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเติมน้ำ นะครับ ถ้ามันแห้งหลายเราก็ปล่อยออกนะครับพี่น้องครับ <coughs> ปล่อยออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้เขาเต็มนะครับผม จะค่อยปิดนะครับ ปิดไว้ก็บ่ยากนะครับผมพับสายยางโลด <laughs> นะครับเวลาปิดเขาพับสายยางเลยพี่น้องเด้อ นะครับผมตอนนี้นี่มีเปิดน้ำอยู่ นะครับมันแห้งหลายโพดนะครับผม ว่าเมื่อคืนนี้บ่ได้เปิดน้ำไว้นะครับผม ปกติจะเปิดถิ่มไว้ตลอดคืนนะครับผม เมื่อคืนนี้อาจจะบ่ได้เปิด น้ำมันเลยแห้งนะพี่น้อง นะครับ ให้มันเต็มจักหน่อยก่อนนะครับพี่น้องครับ นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับผม ว่าหนุ่มบิมว่าน้ำหยดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ นั่นแหละครับผม ตอนนี้หนุ่มบิมก็ปล่อยให้มันเต็มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับผมว่าปกติหนุ่มบิมเฮ็ดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ เห็นบ่เนาะ นะครับผม มันจะเป็นสายน้ำหยดนะครับ หนุ่มบิมจะให้เขาหยดไว้จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ฮูน้ำหยดออกเด้อพี่น้อง นะครับ อยู่ไสแน่ละฮู นี่ฮูหนึ่งอยู่นี่นะครับ มันจะหยดทุกฮูนั่นแหละครับ แต่ว่าคันยกขึ้นมันบ่ค่อยเห็นนะครับผม นี่ น้ำหยดออกนะครับ มันจะไหลไปนำไอ้สายยางอยู่นะครับผม บ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ค่อยย้อยให้เบิ่ง <laughs> นี่เป็นลักษณะนี่ครับผม มันไหลอยู่นะครับผม ก็เป็นน้ำหยดนั่นแหละนะครับ ปล่อยไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เขาจะไหล <coughs> ตลอดของเขานะครับผม เวลาเป็ดเล่น เป็ดมากินน้ำมันก็เติมตลอดนะครับผม ผมปล่อยไว้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ แต่บางทีสายน้ำเส้นนี้มันพ่วงมาจากสวนผักพร้อม มาจากคอกเป็ดคอกไก่ทางอื่นพร้อมนะครับผม บางทีเพิ่นก็ปิดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เปิดไว้ตลอดนะครับ อาจจะแห้งแหน่คือจั่งตอนแรกเข้ามานะครับ ก็ทยอยมาเบิ่งนะครับ ตอนเช้า เที่ยง แลงนะครับผม เข้ามาเบิ่ง ก็เข้ามาเบิ่งตลอดนะครับผม เป็ด <laughs> บางทีคริสต์มาสก็เข้ามาเล่นนะครับผม เข้ามาเบิ่งมาเล่นนะครับ กับเป็ดนะครับ นะครับผม มันก็ดีกว่าเก่านะครับผม ดีจากตอนที่แล้วที่หนุ่มบิมบ่ได้ขุดบ่อ บ่ได้ปูผ้ายางนะพี่น้องเด้อ เอาน้ำเทลงนะครับผม เอาน้ำเท เวลาเราเปลี่ยนน้ำให้เป็ดนะครับผม น้ำเทลงแล้ว เป็ดเข้าไปย่ำ เป็ดเข้าไปเล่นนะครับผม มันเป็นเลน มันจะสกปรกนะครับ ผมคิดว่านะครับผม หนุ่มบิมก็เลยขุดบ่อโลดนะครับผม ขุดบ่อเฮ็ดใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะ ผมแลเบิ่งว่าแบบจั่งซี้มันจะสะอาดกว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็น้ำเฮาก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้เปลี่ยนบ่อยนะครับผม คือเขาเล่นเขากิน มันจะสะอาดดีผมว่านะครับ ถ้าน้ำเขานิ่งๆ เขาจะใสดีอยู่นะครับผม เขาจะใสกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เติมใหม่มันก็เลยเป็นออกขุ่นๆ เขียวๆ นะครับ ถ้าน้ำเขานิ่งดีๆ นะครับผม มันใสดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็เล่นธรรมดา เวลาลงเล่นมันก็ขุ่นอยู่ <laughs> แต่เวลาเขาบ่ได้เล่นมันก็ใสนะครับผม เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้อง นะครับผม เลี้ยงไว้ก็พอได้เบิ่งนะครับผม <laughs> พอได้เบิ่งได้นะครับ พอบ่ให้เวลาว่างเจ้าของมันหลายเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แม่นบ่บุ <laughs> นะครับผม พอได้เบิ่งได้แยงนะพี่น้องเด้อ นะครับ พอได้ขายนะครับผม พอได้ขาย พอได้ประกอบอาหารนะครับผม นะครับ เลี้ยงไว้ลดต้นทุนนะพี่น้องเด้อ จักสิลดได้ลดบ่ได้ล่ะ หนุ่มบิมก็ โอ้ เสียง <laughs> นะครับ จักลดได้ลดบ่ได้นะครับผม ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับผม อาจจะลดได้อยู่นะครับ ลดได้ก็ได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ แล้วแต่ไอ้ เอิ้นว่าจั่งใด <coughs> แล้วแต่ช่วงเวลานะครับผม ช่วงหน้าร้อนนะ ตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับผม หน้าร้อนมัน คนเขาเวลาเฮ็ดงานเขาหลายนะครับผม เขาบ่ค่อยมีเวลาว่างที่จะมาซื้อเป็ดไปประกอบอาหารเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเวลาเขาเฮ็ดงานเขาก็เฮ็ดงานหลายแล้วนะครับผม เลิกก็ค่ำ ออกงานก็เช้านะครับผม ถ้าเป็นหน้าหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ผมคิดว่าเป็ดหนุ่มบิมสิเหลือน้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หน้าหนาวนะครับ <laughs> หน้าหนาว เวลามันหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม 5 โมงแลงนี่ก็มืดแล้วนะครับผม 5 โมงแลงนี่ก็มืดแล้ว ก็ได้เข้างานตี 5 เลิกงาน 5 โมงนะครับผม 5 โมงแลงนี่ก็มืดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา เว้าหลายอยากอายห่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่านะครับผม ครับผม สวัสดีครับ